แข่งกับธุรกิจชั้นนำของโลกอะ I need the best of the world คนสมัคร Fastwork 30 resume ต่อวัน แต่คนที่สมัครมาไม่ได้เป็นคนที่เก่งที่สุด เพราะดันคนที่เก่งที่สุดไม่สมัครงาน ผมต้องดึงเขามา
ความ challenge ที่สุดของ Fastwork ในปัจจุบันเนี่ย คืออะไร
มันสมองครับ
ยังไงครับ
ผมเคยถูก offer 200 ล้าน 500 ล้าน อยากจะลงทุนอยากจะซื้อบริษัทผม ไม่ สิ่งที่ผมต้องการไม่ใช่เงิน เงินคุณช่วยอะไรผมไม่ได้ วันนี้คุณให้ผมหมื่นล้าน ไม่แปลว่าผมจ้างคนเก่งได้เร็วขึ้น วันนี้คุณรู้ไหมครับ ผมใช้เวลา 20%ของเวลาของผม ไปกินกาแฟกับคนนู้นคนนี้ คนที่เก่งที่สุดในตลาด เพื่อที่จะโน้มน้าวให้เขามาจอยผม เงินซื้อคนเหล่านี้ไม่ได้หรอวะแต่มันต้องการผมในการลงแรงพวกนี้แหละ เพราะมันสมองจะเป็นสิ่งที่สร้าง product and service ถ้าผมอยากจะบุกโลก ผมไม่ได้มองไทยนะ แข่งกับธุรกิจชั้นนำของโลกอะ I need the best of the world
นี่คือ challenge ถูกไหมแล้วตอนนี้
ตลาดไทยน้อยจริงๆครับ
สมมติอยากได้
คุณรู้ไหมครับว่าคนสมัคร Fastwork อันนี้จริงๆนะครับ คนสมัคร Fastwork 30 resume ต่อวัน แต่คนที่สมัครมาไม่ได้เป็นคนที่เก่งที่สุด เพราะดันคนที่เก่งที่สุดไม่สมัครงาน คนที่เก่งที่สุดไม่จำเป็นต้องหางาน ผมต้องดึงเขามา ผม DM เองใน LinkedIn DM เองใน IG ขอกินกาแฟด้วยได้ไหม Head of Engineer ก็มาจากผม Head of Product ก็มาจากผม ทุกวันนี้ในองค์กรที่เก่งที่สุดอะมันมาจากผมกินกาแฟหมดอะกินกาแฟแล้วผมเล่า vision ว่าทำไมเขาไปองค์ประกอบสำคัญของ vision นี้ พยายามโน้มน้าวให้เขาเข้ามา
สมมุติว่าคนที่เก่งที่สุดที่ CK เจอมาแต่ละคนบางทีเขาอาจจะเก่งจนสามารถที่จะมีอาณาจักรมีอะไรต่อมีอะไรเป็นของตัวเองได้ CK โน้มน้าวเขายังไงคุยกับเขายังไง
ผมให้หุ้นเขาเลยครับ
เหรอฮะ
ใช่ครับผม
นี่คือคนที่
ใช่ครับถ้าเขาเป็นคนที่เก่งที่สุดนะครับ
ชวนมาจอย
ผมให้หุ้นเขาเลย
อืม
เงินเดือนคุณ300,000ใช่ไหมผมให้คุณ350,000แล้ว350,000เนี่ยคูณไป12นี่คือมูลค่าหุ้นที่ผมให้คุณตอนนี้เลย
อืม
แล้วถ้าคุณทำได้ตรงนี้ผมให้คุณอีก12เดือน ผมอยากให้คุณเป็นเจ้าของบริษัทผมครับ ผมไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของเอง ผมทำธุรกิจนี้ผมบอกคุณนะ ผมทำธุรกิจนี้ผมไม่ได้หวังรวยหรอก บ้าหรือเปล่า หน้าที่ของผมคือให้หุ้นกับ มันสมอง ไม่ได้ให้หุ้นกับเงิน